สวัสดีจากเมืองสตราสบูร์กนะครับ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ เราจะมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแยกนะครับ ในเมืองที่รถยนต์และรถจักรยานและผู้คนเดินเท้านะครับ จะสัญจรนะครับ ก็เลยมีป้ายระบุไว้ตรงนี้นะครับ ว่า Traverser d'une zone de rencontre อันนี้เป็นโซน de rencontre ครับ ก็คือว่าจะมีรถยนต์ รถจักรยาน แล้วก็คนนะครับมาอยู่นะครับ ดังนั้นเขาจะบอกว่า priorité นะครับ priorité ก็คือสิทธิพิเศษนั้นขึ้นอยู่กับ หมายความว่าให้สิทธิกับ aux piétons นะครับ piéton คืออะไร piéton ก็คือคนที่เดินเท้านะครับ อย่างรถมาตรงนี้นะครับ เขาก็จะหยุดรอดูซ้ายขวา ว่ามีคนข้ามหรือเปล่า มีจักรยานมาไหม ถ้ามีคนข้ามมีจักรยานเขาก็จะหยุดให้นะครับ aux piétons et aux cyclistes นะครับ ก็จะเป็นกฎนะครับที่บอกนะครับ เป็นป้ายภาษาฝรั่งเศสที่เราสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ เดี๋ยวมาลองออกเสียงกันอีกทีนะครับ Traverser d'une zone de rencontre priorité aux piétons et aux cyclistes นี่นะครับ ก็เป็นโซนที่เราต้องดูกัน ถ้าเราจะเดินข้ามถนนเราก็เดินข้ามได้เลยดูให้ดีนะครับ ว่ารถมาหรือเปล่า แต่ถ้าเขาเห็นเราเขาจะต้องหยุดนะครับ เพราะกฎคือเขาจะต้องหยุดให้เรานะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ หวังว่าคงจะมีประโยชน์แล้วก็เพื่อนๆจะชอบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆที่รักแล้วก็อยากเรียนรู้ในภาษาฝรั่งเศสนะครับ ขอบคุณนะครับ และสวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ